เทคนิคในการตัดไม้ให้ได้เยอะๆนะครับ ก็คือ การ ไปต้นถัดไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดจากต้นที่แล้วนะ อย่างเช่นตัวนี้นะ ฟัน 5 ครั้งนะ แล้วก็ไปต่ออีกต้นอื่น 5 ครั้งอยู่ที่ 85 เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็น100 119นะแล้วต้องไปต้นถัดไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับ อันเนี้ย200นะครับ225นี่นะ ถ้าเกิดว่าไปไม่ทันเนี่ยอย่างเงี้ยมาไม่ทันเนี่ยเราก็ต้องเริ่มนับ1ใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปทันเนี่ยเราก็จะได้ทบยอดจากต้นเก่าไปด้วยนะก็จะทบไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าเราจะ ไปไม่ทันแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ฟาร์ม ไม้ให้ได้ เยอะๆนะครับก็คือ นั่นแหละนะก็อย่างที่บอกนะ ถ้าเกิดว่าขวานเราชำรุดเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ต้องยอมเริ่มนับหนึ่งใหม่นะ อันนี้นะ อีกสักรอบนึงนะ ก็เล็งต้นไม้ต้นถัดไปดีๆนะ อันนี้ไม่ทัน ถ้าเกิดว่าทันก็เนี่ยจะได้ประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่เรานะว่า จะทบต้นทบยอดไปได้เรื่อยๆมากแค่ไหนนะ ได้สัก2ต้นก็โอเคแล้วนะจริงๆอ่ะ ก็วนลูปอยู่แบบนี้นะครับ ก็ต้องกะจังหวะตัดให้ดีครับ นี่ไม่ทัน สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ